ครับ สวัสดีครับสำหรับวันนี้เรามาดูต้นยางกันนะฮะ วันนี้กลับบ้านมาจากกรุงเทพมาถึงพิจิตรอ่ะ มาดูต้นยาง นี่เป็นยางแดงที่เราปลูกกันแหละ มาดู พอเข้าหน้าหนาวแล้วอ่ะ
มาเยอะนะ
พอเข้าหน้าหนาวแล้วแบบ หนอนมันม้วนใบเนาะลองไหนลองดู นี่ต้นนี้มันเป็นต้นยางแดงนะฮะพอมาดูปุ๊บเป็นไง นี่นะฮะ แต่ไม่มีตัวแล้วแหละ คือว่าเขาจะกัดแบบ กัดกัดกัดแล้วก็จะม้วนขึ้นม้วนขึ้น เดี๋ยวเราดูนี่อันนี้ยังสดนะ
ไม่เสียอย่างนี้
เดี๋ยว เด็ดแล้วเด็ดแล้วเนาะอึ๊บนี่อึ๊บ ไม่มีตัวอะไรเลยนะ ดูเขาม้วนเขาน่าจะไม่อยู่แล้วแหละ นี่อันนี้ก็ยังใหม่ นี่ไงเป็นหนอน มันไปทำลายเขาแหละ ปล่อยปล่อยปล่อยปึ๊บ นี่นะ เขาก็จะกัดกัดกัดแล้วก็ม้วนขึ้นม้วนขึ้นเพื่อเป็นแบบเหมือนบ้านของเขาเต็มต้นเลยนะฮะ เป็นแทบทุกใบอ่ะ ดูนะฮะ มองไกลๆนี่เห็นแดงๆเลยเดินเข้ามาโอ้โห เรียบร้อยต้นยางเรา ทางนู้นก็เป็นนะครับ นู่น เป็นป่าที่เราปลูกไว้ที่เราเคยถ่ายลงคลิป YouTube เป็นหมดนะฮะมองเข้าไปนี่โอ้ เหมือนหลอมแบบว่าเห็นแดงๆแบบม้วนพอม้วนปุ๊บตรงนี้มันจะตาย ใบเขาจะแห้ง
ไปจานนี้
กัดแหวงแหวงแหวง ยางแดงอ่ะหลายปีแล้วตอนนี้ มีต้นเดียวที่เป็นยางแดงนอกนั้นก็เป็นยางนาหมด